จะถือว่าเป็นคราวเคราะห์หรือว่าคราวซวยก็ไม่ทราบได้เหมือนกันครับ เมื่อเอริกเทนฮากนะครับไม่เหลือเซนเตอร์ฮาฟไว้ใช้งานเลย หน้าที่อันไม่พึงประสงค์นี้ก็เลยตกไปเป็นของคาเซมิโร่โทษฐานที่เคยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมาแต่ไหนแต่ไรครับ ก็แค่ถอยลงมาต่ำสักนิดนึงก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะปรากฏว่าเป็นไรครับ เป็นถึงขั้นบรรลัยกันเลยทีเดียว ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดประตูเดียวที่เกิดขึ้นนะครับในเกมนั้นก็มาจากการสวนกลับของทีมปืนใหญ่ เมื่อไคฮาแวร์ตซ์ครับโบกมือเรียกบอลแล้วก็ได้มาวิ่งโทงโทงไปหลุดทะลุริมเส้น แล้วก็ปาดหน้าเค้กไปให้กับเรนโดทรอสซาจ่อยิงเข้าไปตุงตาข่ายครับ นั่นเป็นความผิดพลาดในระดับประถมนะครับของคาเซมิโร่ที่เดินเอื่อยๆอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โดยไม่ได้วิ่งขึ้นเพื่อเช็คล้ำหน้า อดีตนักเตะปีศาจแดงในยุครุ่งเรืองนะครับทั้งแกรี่เนวิล เวนรูนี่ แล้วก็รอยคีน ออกมาถล่มใส่คาเซมิโร่ด้วยประโยคเดียวกันนั่นคือ ไอ้หมอนี่มันขี้เกียจจะมาอ้างว่าไม่เคยเล่นเซนเตอร์มาก่อนก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่นักเตะเกมรับทุกคนต้องรู้ครับว่าตัวเองต้องขยับขึ้นสูงให้เท่ากับตัวรุกของคู่แข่ง เพื่อเช็คล้ำหน้าได้ทันทีหากโดนสวนกลับ ในเกมที่พ่ายคริสตัลพาเลซแบบหมดสภาพด้วยสกอร์0-4 คาเซมิโร่ก็โชว์ฟอร์มอย่างรั่วนะครับ ความผิดพลาดของเขาทำให้ทีมเสียไปถึง 2 ประตู แต่ว่าเอริกเทนฮากก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้งานเขาต่อในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนี่แหละครับ ต้องถือเป็นโชคดีของทีมปีศาจแดงครับที่มิเกลอาร์เตต้าก็วางแผนการเล่นแบบไม่ผลีผลามนะครับ เล่นแบบเน้นผลไม่สนสกอร์ แล้วก็ชนะไปแค่ 1-0 เท่านั้น ในเกมหน้าครับแมนยูไนเต็ดจะต้องไปเยือนไบรตันหนึ่งในทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีนะครับ ซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าเทนฮากจะส่งคาเซมิโร่ลงสนามอีกหรือเปล่า แต่แฟนผีก็คงภาวนาครับว่าในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างน้อยก็ขอให้แฮร์รี่แม็กไกวร์หายเจ็บทันเวลา ยังไงก็อุ่นใจกว่าคาเซมิโร่ที่ยิ่งเล่นยิ่งรั่วครับ ด้วยฟอร์มแบบนี้ครับก็มั่นใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าสิ้นฤดูกาลนี้เขาจะถูกโละอย่างแน่นอน แต่ว่าจะขายออกหรือเปล่า นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ